สวัสดีทุกท่านนะคะผม และตอนนี้นะคะเราเรามีสมาชิกแล้วใช่ทุกคนเรามีสมาชิกแล้วมีเพื่อนเข้าเกมมาแล้วด้วยไม่อยากจะเชื่อเลยเพื่อนเข้ามาเร็วมาก โอเคนะทุกคนพี่ลีนะโอเคนะคะโอเคค่ะไปเลย <laughs> มิโอริคะ
ฮัลโหล
โอเคค่ะ เฮ้ยเราทำอะไรอยู่ตรงนั้นอะทำอะไรอยู่ตรงนั้นอะเราอะ
ก็ทำภารกิจไง
มันก็ทำด้วยสิครับ คุณรู้ไหมว่าภารกิจตรงนี้มันบ่งบอกนะสถานะของเรานะรู้ยัง
อ๋อเหรอ
แสดง <laughs> แสดงว่านางนางนั่น <laughs> แสดงว่านางนั่นโอเคเลิศจะไปทำไปทำให้แกหนูเหลืออีกที่หนึ่งอะพี่ตรงสวนอะไปไปสวนกันไหม
ไปไป
โอเคงั้นป่าไปสวนกัน พี่เป้อยู่ไหนอะพี่เป้เราเชื่อใจกันได้ใช่ปะ
เฮ้ยได้ดี
คือคือหนูมั่นใจแล้วนะว่าพี่แน่ๆแล้วพี่เมโอริเป็นตัวปลอมแน่ๆหนูมั่นใจแล้วนะ
เหรอ มีตัวปลอมด้วยเหรอ
อืม มีเพราะว่าเป็ดมีแค่สองคนเท่านั้น
อ้าวเหรอ
ใช่ พี่ใช่ไหมพี่ไม่ได้เป็นแน่ๆเพราะว่าหนูเห็นพี่ทำตรงชันเดเลีย
เออ
สร้างสัตว์ไปโอ๊ยมีคนพี่ลีนาหลุดอ๋อ
อุ้ยอีจีจังหลุดไปแล้ว ผู้ใดลาตาไปแล้ว
พี่ลีนาไป ไป setting แล้ว
และดูบัมบูเจอที่ไหนฮะ
เออ แดดดี้บาบูเจอในห้องน้ำค่ะ
ตอนนั้นแบดดี้บาบูทำอะไรอยู่ครับ
ตอนนั้นยืนเสวนากับเปเป้อยู่ค่ะ แล้วก็เพิ่งเดินผ่าน
ใช่ฮะ
chandelier พี่ออนมาแน่เลยเมื่อกี้เลยเพราะว่ากำลังสนทนากับพี่เป้อยู่ว่าอีจัดดอกไม้เนี่ยพี่ทำยังไง เฮ้ยเฮ้ยทำไมเสียงซาวมันเป็นอย่างนั้นอะ
เสียงเท้าแบบ
ทำไมซาวมันตื่น
ให้ให้โหวตแล้วไง ไอ
โอ๊ย้
โดนไป
เฮ้ย
คืออะไรอ่ะ
หนึ่ง เดาเดาอืมตอนนั้นบอกโลตัวเองอ่ะก็เลยฆาตกรสามารถถ้าเดาโลถูกก็คือโดนยิง
จริงเหรออันนี้คือบทบาทอันไหนอะของใครอะของของตัวกลางปะ
บทบทบาทของเป็ด ไม่ของเป็ด
ของ ของเป็ดเหรออันไหนอะพี่มันคือชื่ออะไรอะ
อืมเป็ด เป็ดที่เป็นอะไรวะจำไม่ได้อ่ะ ได้แล้ว
เดือนดูแป๊บ ไหนวะคืออะไรวะ
กีตาร์หลุดด้วยอีกหนึ่งคน
สีตาก็หลุดน่าสงสารนะ
เดินหมดเร็ว
อ๋อยใครอะใครอะ
ข้ามไปเถอะตอนนี้ออนไปแล้ว ออนไม่น่าบอกโลตัวเองเลย
น่าสงสารอะ
เฮ้ยทำไมมีคนโหวตฉัน
เอ้ย พี่เชอร์หรือเปล่า
เนี่ย
อันนี้คืออะไรอะ อยากรู้มากเลยอะ อยากรู้อันเนี้ย
ข้อมูลเลยอ่ะ
สงสัยใครกัน
สงสัยใครเหรอ คือตอนแรกอ่ะ หนูอ่ะ
สง
สงสัยพี่ลีนาแต่พี่ลีนาหลุดไปแล้ว เพราะว่าเห็นพี่ลีนาเดินตามแต่ว่าไม่น่าใช่ แค่เดินตามเฉย
ดีนะแค่ใช้ไมค์ไม่ได้
พี่ดีนะน่าจะยังเล่นไม่เป็น
ๆแต่ว่าหนูมีภารกิจ
ฉันไม่มีโต
แต่หนูมี
หนูก็มีภารกิจ
ภารกิจ
เคย
ขอบ
ฉันก็มีภารกิจ
ไปเออเรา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 ต้องไปข้างล่างตรง chandelier หนึ่งคนปะไปใครสักคนไปกับเราได้ไหมนี่ก็ได้ตรงชมพูได้ก็ได้ ชมพูก็ได้ไปกับเราหน่อยปะหนูยังหนูยังไม่ได้เก็บหนังสือเลยอะเพื่อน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 ๆให้กูไปเก็บหนังสือก่อนได้ไหม
กันเลย เข้าฉัน
อะไร
พี่โอลี
เจออะ
พี่โอลี
มิโอริ
อุ๊ย
มิโอริอะไรอ่ะ
ไม่ใช่มิโอลีหรอที่เดินผ่านน้ำใสมาเมื่อกี้น้ำใสเห็นแบบๆที่ข้างล่าง มีคนเดินสวนฉันออกไป
อ๋อ
แบมแบมเป็นแบมอยู่กับฟอนต์เอ้ยเป็นพยานให้ได้ไหม
ใช่ ใช่ใช่เราอยู่กันสอง
มิโอริอยู่กับบูเป้
ใช่
อ้าวพี่จี้พี่จี้อยู่ไหน
พี่จี้พี่
หรือว่าจีจี้หรือเปล่าที่พี่เห็น
พี่
พี่จี้อยู่ไหน
ตรงที่อยู่พี่จะบอกจะไปเก็บหนังสืออะ
หรือว่านำใส่หรือเปล่า
ฮะ แต่ว่าน้ำใสเห็นไวๆเมื่อกี้คนที่เดินผ่านน้ำใสมา ก็คือใครก็ไม่รู้น้ำใสเห็นเป็นสีน้ำตาล ไม่ใช่มิโอลีหรอ
หนูไม่ใช่
ไม่ใช่มิโอเอ๊ะ
แต่มิโอริอยู่อยู่อยู่กับพี่นะ
ไหนอ่ะไอ้นี่เจอศพหลายรอบแล้วนะ
ใช่แล้วคือพี่เห็นหลังไวๆอ่ะ ที่แบบว่าเดินผ่านไปอ่ะ
เฮ้ยใครวน
บายบาย
อ้อยคุณผมเชื่อใจคุณได้ไหมเนี่ย คุณมานี่คุณมานี่คุณคุณทำภารกิจเสร็จหรือยัง
เสร็จแล้ว
จริงเหรอ
เฮ้ยเราเหลือแค่เรา
เอ๊ะ เฮ้ย
ฆ่าตัวตาย
แรงมากใครชนะเนี่ยใคร
ฆ่าตัวตายตัวตายตะกี้จะได้เป็นฆ่าตัวตาย
โอ้ชนะ
อ๋อ ใช่ ฉันฆ่าตัวตายอ๋ออ้าวฉันเจอแล้วเธอ ฉันรู้แล้วว่าเพราะอะไร ฉันจะเลียตก
ตะกี้ฉันจะเรียนตกแล้วฉันเห็นอยู่ฉันฉันจะตายแล้วฉันก็เฝ้าดูเลยคนที่เป็นเป็ดใช่ไหมไอ้เป้กับกับน้ำใสแล้วฉันก็แบบป้งลงมาสี่คนดูแบบโหโดโดเป็นสอง
ไม่ไม่คือหนูอะไม่รู้ว่าถ้าหนูกดตรงนั้นแล้วมันจะกลายเป็น chandelier ตกเพราะหนูเพิ่งรู้เลย พี่เป้หนูขอโทษพี่เป้หนูขอโทษไม่พี่จะสนุกเพราะว่าหนูแพ้ เพราะว่าหนูฆ่าตัวตายพี่เชยเลยสนุกหรือเปล่าโอ้โหไม่ได้เลย
เกี่ยว ไม่เกี่ยว
จิจิตาหนูพูดได้นะลูก
ตลกจริงช็อตตะกี้โคตรตลกเลย